ไอ้ปืนใหม่ว่ะ
เฮ้ยตรงเป๊ะนั่น
อืมคุ้มง่ายคุ้มง่ายฮาบอกเยอะ มันไม่ค่อยดีดมันเหมือน อาร์ สาม ของกระสุน E Energy อ่ะ อาร์ สาม กระสุน E คนหนึ่ง นะ
ตายตาย เฮ้ยพอยิงถึงร้อยมันยิงเร็วขึ้นว่ะ
ใช่มันต้องชาร์จยิงไปเรื่อยๆ เฮ้ยหลังมา
หายอยู่
โอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรแรง
ไหนใช่
ไม่กูยิงอ่ะแรงมาก
ใช่ใช่ ต้องยิงเรื่อยๆด้วย จะตายสองนั่น สวย
พี่เบียร์ไปไหน
เหี้ยโหลดจะไม่เสร็จ
เฮ้ย เออหลังเข้าตาย สี่ตัวกูเก็บไป มีหลังมีนั่นนี่
วางโล่อยู่
ตาย
เดี๋ยว ไม่โดน
ยิงเร็วมาก
เฮ้ยไวมาก ชาร์จเต็มอ่ะ
จะตายเจ็ดเจ็ด
กระสุนไม่หมดไวอ่ะข้อเสีย
มันยึดตรงไหนวะ มันยึดยิงเรื่อยๆเออ
อ๋อยิงให้ครบคิวใช่ ดีดีกว่าโค้ทอง
หลังเข้าอ่ะ
nerf มันต้อง nerf ไหมปืนเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้ตลอดไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยมันไม่ไหวอะโหดเกิน
โหดจัดเลย ยิงให้เต็มร้อยก่อนค่อยสู้
เออ เป็นร้อยก็คือนรกเลยไอ้เหี้ย
ฝั่งนู้นยิง
เฮ้ยเราจะแชมป์แล้ววะ เหี้ยละ
สวย
โอ้โห โอ้โห
ไอเอ
สวยนั้น
โอ้โห โอ้โห ฝั่งมันก็หูเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหสองตัว
ตัวเดียวชนะแล้วสามเลยสี่สาม
สวยเดียชอบ
พี่เดียวสายแฮมแฮมหลอกอ่ะพี่เดียวชอบแน่เว้ยเนี่ย
จะตรงเป๊ะ
อ้าวปืนเปลี่ยน
อ้าว
อ้าวเฮ้
<laughs> บันไลละ
ยจบแล้ว กำลังมันเลยเมื่อกี้นี้ โอ้ยเอาปืนเดิมมา
อย่าหาทำนะวิงแมนตะโขบสองใครวะ สลับปืนมา
โอ้โหนัดเดียวไอ้เหี้ย แตก เอา หลังมา
อืมไมกี้
โอ้โหไอ้เหี้ยมันเดือดวะ ติดปืนยังไงวะอ๋อ อาเก้าเก้าเดี๋ยววะ มาดิ
สวัสดีครับ
มาดิ ฝั่งนู้นจะชนะแล้ววะ
โอ้โหอยู่ได้อะต่างก็บอกอ่ะ ไม่ขอบคุณครับ
ยังไงให้มันชนะไป
เออเฮียกูตัวสุดท้ายพอดีบัตรเท้า
อ้าวปืนไม่เปลี่ยนอ๋อยังไม่จบ
ว่าห้าพัน damage ได้เลยเชียกู
เออ
เฮ้ยมาแล้วปืนใหม่มาแล้ว
มาแล้ว อา สามด้วยไอ้เดี๋ยวละพีคิปเปอร์
ปืนใหม่มาแล้วปืนใหม่ดีกว่าปืนใหม่ดีกว่า ไม่รู้อีกตัวหนึ่งไป วัดกับปืนใหม่อ๋อฮะ อุ้ย
ชื่อโคตรแรงเลย
ไอ้เหี้ยมันเวอร์ว่ะพี่ปืนเนี้ยไม่ไหวว่ะ
เออ
nerf เถอะไอ้เหี้ย ใครจะสู้ได้วะถ้าชาร์จเต็มร้อยเนี่ย
ตายตาย
สองนัดล่วงไอ้เหี้ย ตายไหมพี่
อืมไม่ตายแต่ก่อแตกอะ
กี่ตัวพี่
เห็นตัวเดียวอะ เดี๋ยวนะ
วอร์มล้อกันวอร์มปืนรอ
สองอะ นะอยู่หลังหินอะ ลายลาย ตาบอลตามแล้ว
รอดเว้ย รอดเว้ยรอดเว้ย โอ้โหเฮียผมเจอเป็นนี้ลูดแล้วหน้าสั่นเลยหน้าสุนจี้อ่ะไอ้เฮีย เฮ้ยผมสี่สี่พันสามแล้วอ่ะ เฮ้ยห้าพันต้องมาห้าพันต้องมาจังหวะนี้ อุ้ยมามีคนวิ่งเข้ามามีคนวิ่งเข้ามา โอ้โห ยืนทำอะไรวะน่ะ เคเบิล ไหนแรงแรง แรงนักใช่ไหม แรงมากหรอ แรงมากใช่ไหม
อุ้ยปืนแรงนะเนี่ยเหี้ยปืนใหม่อะ
สวย
แรงน่าจะแรงที่สุดในเกมแล้วตอนนี้ แกลลิงเหรอ แกลลิงเหรอฮะแกลลิงเหรอ โผล่มาใหม่ดิปัญหาวิ่ไม่โดน เฮ้ยทำไมอยู่ก็เงียบวะ ตายกันหมดเหรอ เฮ้ยยิงเคเบิลไม่โดน สวยพี่ อ้าวใครวะเนี่ย ขอหัวเคเบิลลั่นได้ไหม เฮ้ย เกือบได้ลั่น โคตรมันเลยอะ แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวจบ
You are the Apex Champions.
เฮ้ยนันคิวนำนี่ไงวะโอ้อะไรวะมัวแต่เดินเล่นกู
โอ้ห้าพัน damage
Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i.